การป้องกันนะคะ แล้วก็เราสามารถมี password ที่จะป้องกันการแฮ็กได้ แล้วก็ประสิทธิภาพของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมากกว่าห้องสมุดมากมายเลยค่ะ ขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะก็อย่างเมื่อกี้นะคะที่ฝ่ายสนับสนุนเขาบอกไปนะคะดิฉันขอค้านค่ะว่าที่เขาบอกว่าไอ้ที่อินเทอร์เน็ตนะคะมันมีเว็บที่มันไม่เหมาะสมไม่ควรเนี่ยนะคะแล้วเขาโทษว่ามันไม่ใช่ความผิดของเด็กอะค่ะซึ่งดิฉันคิดว่าประเด็นนี้มันเป็นความผิดของตัวเว็บไซต์ตัว network ตัวอินเทอร์เน็ตเองที่ว่าเขาไม่มีการ protect เขาไม่มีการป้องกันว่าจะเอาข้อมูลอะไรใส่ไว้ตรงภายในอินเทอร์เน็ตค่ะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะไป search หาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตโดยบางทีระบบป้องกันแน่นอนเลยค่ะมันยังมีรูรั่วมันยังไม่100%เพราะฉะนั้นดิฉันขอกล่าวเลยค่ะว่าอันนี้มันเป็นการปัดความรับผิดชอบไปสู่เด็กซึ่งคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยค่ะส่วนประเด็นที่เขาบอกว่า password ป้องกันได้นะคะเราสามารถเห็นได้ตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะว่าบริษัทใหญ่ๆโดนแฮ็ก แล้วนี่เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าถึงยังไงซะแล้วคนถึงยังไงซะแล้วเนี่ยก็แน่นอนเลยค่ะว่าระบบป้องกันมันก็ยังไม่มันไม่มีจุดสิ้นสุดของคำว่าดีอะค่ะเพราะยังไงก็ยังมีคนที่นิสัยไม่ดีที่เขาพร้อมที่จะแฮ็กพร้อมที่จะขโมยข้อมูลของคนอื่นนะคะอันนี้ดิฉันก็ขอบอกเลยค่ะว่าความปลอดภัยของ password ที่เราตั้งเนี่ยมันยังไม่ปลอดภัย 100% ค่ะส่วนในเรื่องของเกมออนไลน์นะคะคือว่า จากเมื่อกี้ที่น้องคนนึงพูดนะคะบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันมีระบบป้องกันไวรัสดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีรวมทั้งเกมออนไลน์ในด้านของในเกมออนไลน์ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะมันมีระบบป้องกันไวรัสที่ดีอาจจะเป็นจุดหนึ่งค่ะที่ว่าเด็กเนี่ยหันไปสนใจเล่นเกมเพราะว่าคิดว่าการเล่นเกมเนี่ยมันปลอดภัยมันห่างไกลจากไวรัสแต่อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะที่ว่าคอมเราเนี่ยเรา คอมของเราเนี่ยจะปลอดภัยจากไวรัสแต่ว่าเราลองมามองตัวเนื้อหาของเกมที่พบบนอินเทอร์เน็ตพวกเกมออนไลน์เนี้ยค่ะถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของเกมที่มีความรุนแรงเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะป้องกัน เครื่องคอมของเราไม่ให้ติดไวรัสแต่มันไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยค่ะว่าจิตใจของคนเราที่กำลังเล่นเน็ตอยู่เนี่ยที่กำลังเล่นเกมนั้นอยู่เนี่ยมันจะได้รับการป้องกันหรือเปล่า ขอยกตัวอย่างนะคะคือว่าดิฉันอ่านข่าวเป็นเด็กญี่ปุ่น2คนค่ะเขาเป็นเด็กมัธยมศึกษาม.ปลายที่ญี่ปุ่นอยู่ดีๆเขาเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเขาไปเกิดทำร้ายรุ่นน้องม.ต้น แบบทำร้ายแบบรุนแรงกระทืบจนแบบว่าซ้อมแล้วเด็กคนนั้นเขาก็ช้ำในตายค่ะเด็กม.ต้น แล้วคือพอย้อนไปดูภูมิหลังของเด็ก2คนนี้นะคะเด็กมัธยมปลาย2คนนี้ เขาคือว่าที่บ้านทางบ้านเขาเนี่ยเขาติดเกมมากเลยแล้วเกมที่เขาติดส่วนใหญ่จะเป็นเกมออนไลน์ที่มัน
ที่ม.5/10 ก็บอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะไม่มีการป้องกันข้อมูลที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการปัดความรับผิดชอบที่ไปโทษผู้ใช้นะคะ ว่าผู้ใช้เนี่ยเปิดไปหาเว็บไซต์ที่ไม่ดีเอง แล้วก็เกมออนไลน์นะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตใจของคนเนี่ยต่ำช้าลงค่ะ ต่อมานะคะก็ขอเชิญฝ่ายสนับสนุนนะคะสรุป
นิดนึงนะคะเรื่องที่เกมเนี่ยทำให้เด็กเนี่ย ไม่มีเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะเราขอย้ำเลยว่าเกมเนี่ยมีไว้สำหรับคนที่เป็นไงคะมีเวลาว่างใช่ไหมคะเรามีเวลาว่างเราถึงจะเล่นเกมไม่ใช่เรามีงานมากเราเล่นเกมแน่นอนนะคะเรามันขึ้นอยู่กับคนใช้ค่ะทุกคนของทุกอย่างมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะยกตัวอย่างเช่น รถยนต์แล้วกันนะคะรถยนต์เนี่ยมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียค่ะข้อเสียเป็นยังไงคะลองนึกดูถ้าสมมติว่าเราขับรถยนต์แล้วเราเมาแล้วเราขับแน่นอนค่ะเกิดข้อเสียแน่นอนแล้วอย่างเช่นเราขับเร็วอะไรอย่างนี้ก็เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะแต่ลองนึกดูโลกที่ไม่มีรถยนต์ค่ะทุกคนจะเดินเท้ามาโรงเรียนเหรอคะไม่มีทางค่ะก็คือของทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคนใช้ว่าจะเลือกใช้อย่างไรใช่ไหมคะ แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานถ้าไม่มีของเหล่านี้แล้วเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงคะลำบากมากแน่นอนนะคะแล้วก็ อินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันไม่ดีจริงนะคะแน่นอนปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีใครใช้แล้วค่ะแม้แต่ฝ่ายค้านนะคะที่บอกว่าเราไม่รู้เท่าทันอินเทอร์เน็ตจริงๆก็เชื่อว่าใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ในทุกๆวันใช่ไหมคะข้อมูลที่หามาก็นำมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะและถ้าบอกว่าเรารู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ดีแล้วเราจะไม่ใช้เลยเนี่ยลองนึกภาพดูนะคะ อย่างเช่นมีดเนี่ยค่ะมีดมันไม่ดีมันเป็นของคมถ้าเราใช้แล้วมันบาดมือเราไม่ใช้มีดเลยไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนเราจะหั่นผักหั่นเนื้อด้วยอะไรคะก็คือของทุกอย่างเนี่ยมันมีความจำเป็นมันขึ้นอยู่กับเราใช้ใช่ไหมคะเราทุกคนนะคะต้องรู้เท่าทันอินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้จักป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆคนไม่ดีเนี่ยหรือที่เข้ามาในอินเทอร์เน็ตที่คิดว่าที่คิดจะมาทำร้ายเราเนี่ยถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาก็สามารถทำได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จะบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสิ่งแย่หรือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะมันขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกใช้ค่ะก็ ต่อไปก็คือจะขอยกตัวอย่างนะคะการป้องกันของกระทรวง ที่มีออกกฎหมายมานะคะก็คือปัจจุบันเนี่ยมีกฎหมายความผิดคอมพิวเตอร์ค่ะจะขอยกตัวอย่าง โทษแล้วก็ การกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์นะคะอย่างเช่น พูดถึงเรื่องแฮกเกอร์ใช่ไหมคะ ถ้าก็มีในมาตราที่ 5 นะคะก็มีบอกอยู่ว่าถ้ามีเจ้าของคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ให้เราเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของเขาแล้วเราแอบเข้าไปเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทถ้ามีการพบขึ้นมานะคะแล้วก็ปัจจุบันค่ะเชื่อว่าทางรัฐบาลทางกระทรวงเนี่ยก็จะมีบุคลากรที่มีความรู้เรื่องนี้อยู่ค่ะไม่ใช่แฮกเกอร์คนเดียวนะคะที่มีความสามารถในการใช้อินเทอร์เน็ตก็คือคนดีๆที่มีความสามารถในการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีอยู่แล้วเขาก็หาทางป้องกันเรื่องนี้อยู่นะคะต่อไปก็คือในมาตราที่ 6 เนี่ยถ้าสมมติว่า เราแอบเข้าระบบของผู้อื่นแล้วเราไปเผยแพร่ข้อมูลของคนอื่นเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาท ข้อมูลของผู้อื่นซึ่งเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วเราแอบล้วงหรือเอาออกมานะคะ ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือถ้าพูดถึงการ ภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เจ้าของเนี่ยไม่อนุญาตให้เราเอามาเผยแพร่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มีมาตรการป้องกันนะคะ ในมาตราที่ 9 ก็ บอกว่าข้อมูลของผู้อื่นที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเขาดีๆ แล้วเราไปเอามาทำไปเอาออกมาแล้วก็ ไปเผยแพร่หรือทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของกฎหมายคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการออกมาแล้วก็ทุกคนก็ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อการใช้อินเทอร์เน็ตที่ปลอดภัย ก็ขอสรุปว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแน่นอนเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้ค่ะว่าคนที่ใช้เนี่ยจะใช้ไปในด้านดีหรือด้านไม่ดี ขอบคุณค่ะ
มีกันทุกคนนะครับแต่ว่ายิ่งเรามีอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางในการกระตุ้นเราเนี่ยมันทำให้เด็กยุคเราเนี่ยนะครับเข้าไปหมกมุ่นมากกว่าการศึกษาการเรียนเสียอนาคตนะครับอาจจะเสียความบริสุทธิ์หรือว่าครอบครัวเสียหายเสียชื่อเสียงนะครับแล้วก็รวมทั้งองค์กรระดับประเทศระดับนานาชาตินะครับซึ่งเกิดจากแฮกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับได้เข้าไป แฮกมากมายนะครับคือทั้งหมดเนี่ยที่เป็นภัยที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยผมว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับมันยังมีภัยอีกหลายอย่างที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้รู้นะครับที่แต่ว่าภัยส่วนหนึ่งที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับมันได้ทำความสูญเสียมากมายตั้งแต่ระดับเซลล์ไปถึงระดับอาณาจักรไปหลายอย่างเลยนะครับก็ถ้าเทียบกับโลกก็คือทั้งโลกเลยครับบริษัทก็จบคนก็จบสังคมก็จบได้นะครับถ้าเราไม่มีวิจารณญาณในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยครับว่า เราไม่สามารถรู้เท่าทันภัยของอินเทอร์เน็ตได้ แน่นอนครับ